สวัสดีครับ วันนี้มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบพกพานะครับ ยี่ห้อ Sawyer นะครับ เครื่องกรองน้ำแบบพกพาเนี่ยนะครับ เขาออกแบบมาสำหรับใช้ กรองน้ำที่สกปรกนะครับ หรือว่าปนเปื้อน เชื้อโรคต่างๆนะครับ ให้สะอาดนะครับ เราจะได้ บริโภคน้ำที่สะอาดด้วยนะครับ ทำไมเราถึงต้องใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ ชุดพวกนี้นะครับ ชุดพกพาพวกนี้ ส่วนใหญ่คนที่เขาไปแคมปิ้งหรือว่าเดินเทรลนะครับ พวกที่แบกเป้ backpack อะไรพวกนั้นนะครับ เขาก็จะใช้เครื่องกรองน้ำพวกนี้นะครับ บางทีเขาขึ้นไปบนที่สูงนะครับ มีแหล่งน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็ใช้เครื่องกรองพวกนี้นะครับ กรองแล้วก็กินน้ำได้ เราไม่สามารถจะแบกน้ำขึ้นไปได้นะครับ บางทีขึ้นเขาไป 5 วัน 7 วันนะครับ คนเราดื่มน้ำ ประมาณ 3 ลิตรต่อวันนะครับ ถ้า 5 วันก็ 15 ลิตรนะครับ แบกขึ้นไปไม่ไหวนะครับ แบกขึ้นไปไม่ไหวด้วยน้ำหนักของมันนะครับ ก็เลยใช้ เครื่องกรองพวกนี้นะครับ ใช้ในงานพวกประเภท เดินป่าแคมปิ้งนะครับ หรือว่า ใช้ สำรองไว้เผื่อตอนช่วงฉุกเฉินนะครับ ผมก็ใช้แบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้ผมไม่ได้เดินป่าอยู่แล้วนะครับ ผมก็ซื้อมาไว้ตอนฉุกเฉินนะครับ ตอนฉุกเฉินตอนไหนนะครับ ก็อย่างแน่ๆนะครับ ที่เราเคยเห็นมา2ครั้งนะครับ เมืองไทยมันเป็นภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ อย่างเหตุการณ์สึนามินะครับ ที่ทางใต้เขาโดนกันนะครับ ก็กว่าความช่วยเหลือจะลงไปถึงนะครับ ก็หลายวันอยู่นะครับ หมายถึงว่าช่วยเหลือเต็มพื้นที่นะ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆนะครับ น้ำรอบตัวมีนะครับ แต่ว่ามันไม่สะอาดพอที่จะบริโภคได้นะครับ เราก็ใช้เครื่องกรองพวกนี้กรองน้ำขึ้นมากินประทังชีวิตไปก่อนได้นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือน้ำท่วมใหญ่นะครับ ปี 54 ช่วงนั้นก็น้ำก็เต็มพื้นที่เหมือนกันนะครับ น้ำรอบๆตัวมีหมดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถบริโภคได้นะครับ เพราะว่ามันปนเปื้อน แล้วก็สกปรกด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆถ้าอยู่ใกล้ๆตัวเมืองใกล้ๆแหล่งชุมชนไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย เราไม่สามารถจะออกมาหาน้ำหาอาหารได้นะครับ อาหารยังพอทนได้นะครับ แต่น้ำเนี่ยมันต่อวันเนี่ยเราต้องทานนะครับ เราก็จะใช้เครื่องกรองน้ำพวกนี้นะครับ กรองน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็บริโภคชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติพวกนั้นนะครับ เราไม่ควรจะป่วยนะครับ ในน้ำที่ไม่สะอาดมันจะมี เชื้อโรคมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเราบริโภคไปแล้วเนี่ยเกิดโชคร้ายจริงๆนะครับ ป่วยขึ้นมาตอนช่วงที่เกิดภัยพิบัตินี่แย่เลยนะครับ เราก็ มีเครื่องกรองน้ำพวกนี้นะครับ ติดบ้านไว้ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะทำให้เรามีน้ำสะอาดกินนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำพกพานะครับ ยี่ห้อ Sawyer นะครับ เป็นรุ่น มินินะครับ เป็นยี่ห้อที่เมืองนอกนิยมมากนะครับ มันจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันราคาไม่สูงมากนะครับ เมืองไทยมีขายเยอะแยะแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันใช้ในการกรองน้ำนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูว่า มันเปลี่ยนโลกนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยเปลี่ยนโลกได้ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเป็นรุ่นที่เขา Survival Expert หลายคนนะครับ ที่เมืองนอกเขาก็ไว้วางใจใช้รุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง แพคเกจจิ้งดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กันนะครับ ก็ด้านในก็จะมีมาอีก 2-3 ชิ้นนะครับ ที่นี้เป็น ที่ทำความสะอาดนะครับ ที่ทำความสะอาดตัวกรองตัวนู้นนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดแล้วตรงนี้ก็เป็นถุงน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ ตัวกรองมันนะครับ จะ ใส่น้ำ ตามลูกศรเลยนะครับ น้ำสะอาดน้ำสกปรกเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านตัวกรองนะครับ ออกไปทางนี้แล้วก็จะรับบริโภคได้นะครับเนี่ยรับประทานนะครับ ข้างในมันจะเป็น Hollow Fiber นะครับ ความละเอียด 0.1 ไมครอนเลย น้ำจะผ่าน Hollow Fiber พวกนี้ไปนะครับ แล้วก็จะตัวที่สิ่งสกปรกนะครับ มันก็จะอยู่ในตัว Hollow Fiber มันก็จะเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆ เล็กๆ ละเอียดมากนะครับ เป็นรูขนาด 0.1 ไมครอนนะครับ น้ำจะผ่านตัวนั้นออกมา แล้วตัวที่เป็นสิ่งสกปรกมันก็จะติดอยู่ในตัว Hollow Fiber พวกนี้นะครับ แล้วก็มันจะกรองน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ พวกตามทะเลสาบ ตามแม่น้ำเนี่ยนะครับ ตามสเปคเขา 100,000 แกลลอนนะ เนี่ยนะครับ 100,000 แกลลอน ถ้าเทียบเป็นลิตรก็ประมาณ 300,000 กว่าลิตรนะครับ แกลลอนหนึ่งประมาณ 3 ลิตรกว่าๆนะครับ หมายถึงแหล่งน้ำสะอาดนะ พวกตามทะเลสาบน้ำนิ่งๆนะครับ ตามแม่น้ำ ตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่สะอาดนะครับ ก็จะได้ประมาณ 300,000 กว่าลิตรนะ แต่ถ้าเป็นน้ำสกปรกก็จะลดลงมาอีกนะครับ ถ้าเป็นน้ำสะอาดคือเรากรองตัวกรองเนี่ยนะครับ Hollow Fiber พวกนี้มันจะกรองพวกโปรโตซัวนะครับ ไข่พยาธิ แล้วก็พวกแบคทีเรียต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้กรองไวรัสนะครับ ในอนาคตมีแน่ๆครับ มีรุ่นหลายรุ่นแล้วที่กรองไวรัสได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ปลอดภัยแล้ว 99.9% นะครับ เพราะว่าไวรัสเนี่ยถ้าไม่ระบาดจริงๆ อย่างช่วงนี้นะครับ ที่โควิดระบาดเนี่ยก็ 50-50 กันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ ที่ไวรัสไม่ระบาดเราก็จะ พวกแบคทีเรีย พวกไข่พยาธิเราจะกลัวพวกนั้นมากกว่านะครับ กรองพวกเศษผงเศษฝุ่นนะครับ เราก็จะได้น้ำทานสะอาดนะครับ ผมเคยดูคลิปของเมืองนอกนะครับ ที่เขาเอาน้ำตักน้ำจากแหล่งธรรมชาติมานะครับ แล้วก็มาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะครับ จะมีสิ่งมีชีวิตวนเวียนอยู่เพียบเลยนะ แล้วพอผ่านน้ำผ่านตัวกรองนี้ไปนะครับ เอามาส่องดูอีกทีไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีอยู่จุด2จุดที่เป็นสิ่งสกปรกที่สามารถเล็ดลอดผ่านไป ได้หรือว่าอยู่ที่ถาดเพาะเชื้อก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีสิ่งมีชีวิตเดินปนวนไปวนมาแล้วนะครับ ก็ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวกรองพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวกรองหลักของมันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวิธีใช้งานมันก็ มี2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ เอาหลอดนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ทางเข้านะครับ น้ำเข้าเนี่ย เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะเอาหลอดเนี่ยนะครับ จิ้มลงไปในน้ำเลยนะครับเอา ขวดตักขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วหลอด จิ้มลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ดูดผ่านทางนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับลูกศรจะขึ้นนะครับคือตัวกรองจะผ่านตัวกรองขึ้นมานะครับเราก็ดูดฉุกเฉินได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมันมีถุงมาให้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเอาถุง ขนาด 16 ออนซ์นะครับ น่าจะสักครึ่งลิตรได้นะครับเราก็ตักน้ำตามแหล่งธรรมชาตินะครับแล้วก็มาใส่นะครับ หมุนเข้าไปในตัวกรองตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วเราก็ดูดได้เลยหรือว่าบีบก็ได้นะครับบีบให้น้ำมันผ่าน น้ำสกปรกในที่อยู่ในถุงเนี่ยนะผ่านตัวกรองออกมาแล้วก็ใส่แก้ว นะครับใส่แก้วใส่ขวดน้ำ outdoor อะไรต่างๆหรือว่าบีบเข้าปากเราได้เลยนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วนะครับลองดูให้ดีนะครับเกลียวพวกนี้มันจะไม่เหมือนเกลียวบ้านเรานะครับ หาเป็นขวดน้ำพลาสติกใหญ่ๆนะครับที่ผมทดลองดูเป็นขวดน้ำอัดลมยี่ห้อดังๆของเมืองไทย2ยี่ห้อนะเข้าได้นะครับ เกลียวมันจะเป็นเกลียวเดียวกันนะครับทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับน้ำอัดลมที่ยี่ห้อฮิตๆบ้านเราเนี่ยครับ ใช้ได้นะครับ ก็เอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ สำหรับเครื่องกรองน้ำพกพานะครับเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับในยามจำเป็น อย่างที่อธิบายไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเราไม่ควรจะป่วยหรือว่าบาดเจ็บในช่วงที่เกิดภัยพิบัตินะครับ ถ้าเราอยู่ในเมืองอยู่ในพื้นที่ที่เจริญแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับหรือว่า ต้องรอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับเครื่องกรองน้ำพวกนี้ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงอ้อลืมไปนะครับเกือบจะลากันแล้ว <laughs> ไอ้ตัวนี้มันคือตัวที่ทำความสะอาดนะครับสังเกตดูดีๆมันจะมีด้านในตรงกลางเนี่ยนะครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับมันเป็นลักษณะเหมือนเข็มฉีดยานะครับ เวลาเรา ใช้งานแล้วนะครับเนี่ยนะครับใช้งานเยอะๆแล้วตัว Hollow Fiber ตัวที่กรองมันจะสกปรกนะครับเราจะทำความสะอาดโดยการทำน้ำย้อนกลับมันนะครับตรงนี้มันไหลทางนี้ผ่านออกมาใช่ไหมครับทำน้ำย้อนกลับมันก็คือเอาเนี้ยดูดน้ำนะครับ ไปดูดน้ำสะอาดนะ แล้วก็ เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับมันมีรูอยู่เห็นไหมครับเสียบลงไป นะครับแล้วก็กดเนี่ยนะครับน้ำก็จะย้อนกระแทกสิ่งสกปรกออกมาด้านนี้นะครับ เนี่ยนะครับทำสัก 2-3 ครั้งนะครับจนฝ่าน้ำที่ออกมาเนี่ยจะสะอาดนะครับ เนี่ยนะครับสังเกตดูดีเห็นไหมครับตรงหัวมันเนี่ยมันจะมีรู มีแกนด้านในนะครับที่ไม่เหมือนเข็มฉีดยาทั่วไปนะครับสอดเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็กระแทกน้ำสะอาดออกมานะครับย้อนกลับมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำฉุกเฉินนะครับเครื่องกรองน้ำพกพายี่ห้อ Sawyer นะครับ ผมมีอีกหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับที่เก็บไว้นะครับราคาไม่สูงมากเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะมีตัวที่เขา กรองแบคทีเรียกรองไวรัสได้นะครับกรองไวรัสนี่สำคัญมากนะครับรุ่นใหม่ๆเริ่มออกมาแล้วนะครับแต่ยังราคาสูงอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอสักพักนึงนะครับก็แนะนำกันนะครับสำหรับเครื่องกรองน้ำพกพาราคาประหยัดนะครับยี่ห้อ Sawyer นะครับ ก็โอเคแค่นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำกันอีกนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ